ท่านผู้ฟังคงเคยถูกเบียดเบียนทางกายวาจากันมาแล้วนะคะ ประเด็นนี้พระศาสดาของพวกเราได้สอนให้วางจิตอย่างไร มาฟังกันดูค่ะ ภิกษุทั้งหลายทางแห่งถ้อยคำที่บุคคลอื่นจะพึงกล่าวหาเธอห้าอย่าง เหล่านี้มีอยู่คือ กล่าวโดยการหรือโดยไม่ใช่การ กล่าวโดยเรื่องจริงหรือโดยเรื่องไม่จริง กล่าวโดยอ่อนหวานหรือโดยหยาบคาย กล่าวด้วยเรื่องมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ กล่าวด้วยมีจิตเมตตาหรือมีโทสะในภายใน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนั้นในกรณีนั้น เธอพึงกระทำสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจะไม่แปรปรวน เราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะภายในอยู่อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ จากนั้นนะคะ พระศาสดาของพวกเราก็ได้ยกอุปมามาเปรียบเทียบ ให้พวกเราได้เข้าใจมากขึ้นดังนี้ค่ะ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษถือจอบและกระท้อ กระท้อในสมัยนี้ก็คือบุ้งกี่ค่ะ มาแล้วกล่าวว่าเราจะกระทำแผ่นดินใหญ่นี้ให้ไม่เป็นแผ่นดิน เขาขุดในที่นั้นๆ เรี่ยรายขากถุยกระทืบเท้าอยู่ในที่นั้น ปากก็พูดว่า มึงไม่ต้องเป็นแผ่นดินอีกต่อไป ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะทำแผ่นดินใหญ่ให้ไม่เป็นแผ่นดินได้แรหรือ นั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุไรเล่า ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่ที่ลึกหาประมาณไม่ได้ไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะทำให้ไม่เป็นแผ่นดิน รังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากคับแค้นเสียเปล่าพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน ในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหาห้าประการนั้น เมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงสำเนียกในกรณีนี้ว่าจิตของเราจะไม่แปรปรวนเราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะอยู่ภายใน อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ คือมีจิตเหมือนแผ่นดินใหญ่อันใครๆจะกระทบกระทั่งให้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ อุปมาที่สองนะคะ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษถือเอาสีมาเป็นสีครั่งบ้าง สีเหลืองบ้าง สีเขียวบ้าง สีแสดบ้าง กล่าวอยู่ว่าเราจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญข้อความนั้นว่าอย่างไร ภิกษุนั้นจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้แลหรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุว่าอากาศนี้เป็นสิ่งที่มีรูปไม่ได้ แสดงออกซึ่งรูปไม่ได้ ในอากาศนั้นไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะเขียนรูป ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้ รังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากคับแค้นเสียเปล่าพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหาห้าประการนั้น เมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการสำเนียกในกรณีนี้อย่างนี้ว่า จิตของเราจะไม่แปรปรวน เราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะอยู่ภายใน อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ คือมีจิตเหมือนอากาศอันใครๆจะเขียนให้เป็นรูปปรากฏไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล อุปมาต่อมานะคะ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษถือคบหญ้าที่กำลังลุกโพลงมากล่าวอยู่ว่า เราจะเผาแม่น้ำคงคาให้ร้อนจัด ให้เดือดพล่านด้วยคบหญ้าอันลุกโพลงนี้ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะเผาแม่น้ำคงคาให้ร้อนจัด ให้เดือดพล่านด้วยคบหญ้าอันลุกโพลงได้แลหรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุไรเล่า ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุว่าแม่น้ำคงคาลึกหาประมาณไม่ได้ ไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะเผาให้ร้อนจัด ให้เดือดพล่านด้วยคบหญ้าอันลุกโพลง รังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบาก คับแค้นเสียเปล่าดังนี้ ภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหาห้าประการนั้น เมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการสำเนียกในกรณีนี้ว่า จิตของเราจะไม่แปรปรวนเราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปเราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะอันเป็นจิตไพบูลย์ไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทางมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่คือมีจิตเหมือนแม่น้ำคงคาอันใครๆจะเผาให้ร้อนเดือดด้วยคบหญ้าไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนแผ่นหนังแมวป่าขนฟูฟอกนวดแล้วนวดทุบอย่างดีนวดทุบอย่างทั่วถึงอ่อนนุ่มเหมือนปุยนุ่นลำดับนั้นมีบุรุษถือท่อนไม้หรือไม้หัวโมงพรางพูดว่าเราจะทำให้หนังแมวป่าขนฟูแผ่นนี้ส่งเสียงด้วยท่อนไม้หรือไม้หัวโมงนี้ภิกษุทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะทำหนังแมวป่าขนฟูแผ่นนี้ให้ส่งเสียงด้วยท่อนไม้หรือไม้หัวโมงนั้นได้แลหรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้าเพราะเหตุไรเล่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุว่าหนังแมวป่าขนฟูแผ่นนั้นเป็นของฟอกนวดแล้วนวดทุบอย่างดีนวดทุบอย่างทั่วถึงอ่อนนุ่มเหมือนปุยนุ่นไม่ส่งเสียงไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะทำให้มันส่งเสียงดังพรึมๆด้วยท่อนไม้หรือไม้หัวโมงรังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากคับแค้นเสียเปล่า ภิกษุทั้งหลายข้อนี้ฉันนั้นก็เหมือนกันในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหาห้าประการนั้นเมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการสำเนียกในกรณีนั้นอย่างนี้ว่าจิตของเราจะไม่แปรปรวนเราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปเราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะอยู่ภายใน อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทางมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ ก็คือมีจิตเหมือนแผ่นหนังแมวป่าขนฟูที่ฟอกดีแล้วเห็นปานนั้น อันใครๆจะทำให้มันส่งเสียงดังพรึมๆไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น อุปมาประการสุดท้ายค่ะภิกษุทั้งหลายถ้าโจรผู้คอยหาช่องพึงเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของใครด้วยเลื่อยมีด้ามสองข้างผู้ใดมีจิตประทุษร้ายในโจรนั้นผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเราเพราะเหตุที่มีใจประทุษร้ายต่อโจรนั้น ภิกษุทั้งหลายในกรณีนั้นเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่าจิตของเราจะไม่แปรปรวนเราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปเราจะเป็นผู้มีจิตเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะอยู่ภายใน อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทางมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายเธอพึงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เนืองๆเถิดภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอทำในใจถึงโอวาทนั้นอยู่เธอจะได้เห็นทางแห่งการกล่าวหาเล็กหรือใหญ่ที่เธออดกลั้นไม่ได้อยู่อีกหรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เป็นประจำเถิด นั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน ท่านผู้ฟังคะเมื่อพวกเราถูกเบียดเบียนด้วยถ้อยคำอันเป็นไปตามกาลหรือไม่เป็นไปตามกาลโดยเรื่องจริงและเรื่องไม่จริงโดยวาจาอ่อนหวานและหยาบคายหรือด้วยเรื่องที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์หรือด้วยเมตตาจิตหรือมีโทสะพระศาสดาให้พวกเราตั้งมั่นอยู่ในความเมตตาเอ็นดูต่อบุคคลนั้นไม่มีความพยาบาทไม่มีเวรมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ แผ่ไปทุกทิศซึ่งพระองค์เปรียบเทียบให้เห็นความยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณของจิตเหมือนแผ่นดินอากาศและแม่น้ำที่มีความหนักแน่นใครทำอะไรให้แปรปรวนไม่ได้ หรือเหมือนหนังแมวที่มีขนฟูอ่อนนุ่มย่อมไม่มีเสียงเมื่อใช้ไม้ทุบลงไปได้ และหากผู้ใดมีจิตประทุษร้ายโจรผู้เลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ผู้นั้นอยู่ชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของพระองค์เพราะเหตุว่าความเมตตาเป็นคุณธรรมที่ค้ำจุนพวกเราให้เกิดสันติภาพทั้งโลกนี้และโลกหน้านั่นเองค่ะ